โอ้ย นึกว่าหิมะจะไม่ตก มาขาวโพลนหมดเลย อุตส่าห์มาวัน อากาศแจ่มใสแล้วนะทุกคน ว้าว มารอกมาแลก มาดู survey เขาบอกว่าตรงนี้มันจะมีโคเอนอยู่ ที่เขาจะทำเป็นอ่า ที่ให้เด็กเล่นก็เลยว่า มาลองสำรวจดู อุ๊ยตาย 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 ตายแล้ว ไม่คิดว่าหิมะจะเยอะขนาดนี้ <laughs> ดูสภาพก่อน ดูสภาพ โอ้ ถ้าหิมะตกไม่หนาวทุกคน ไม่ค่อยหนาว อ่ะโคโกะ ใช่ พาไปดู snow park ตัวนี้จะเป็น ออนเซ็นนะคะ ออนเซ็นแล้วก็ ร้านโซบะอร่อยขึ้นชื่อ แล้วก็ตรงนี้ จะมีที่ให้ แช่เท้าด้วย แช่เท้าฟรีทุกคน นี่ตรงนี้ แต่เราใส่ เลกกิ้งมาวันนี้ แช่เท้าไม่ได้ โอ้ย เสียดายมาก ถ้าไม่งั้นจะมาแช่เท้าสักหน่อย ไม่ค่อยหนาว จะสังเกตเห็นว่าปากไม่สั่นนะคะ ถ้าหิมะตกอ่ะ ไม่ค่อยหนาว จะมาหนาวจริงๆ คือวันที่ หิมะไม่ค่อยตก ไปดูกัน ว่าต้องจ่ายค่าเข้าปะ อุ้ย
เราก็จะข้ามสะพานแขวนตรงนี้ไปเพื่อที่จะไปที่ สวนสาธารณะ ตอนนี้เขาก็จัดงานนะคะ ก็คือว่าให้ เด็กๆสามารถมา เล่น หิมะได้แต่ต้องเสียค่าเข้านะคะ ผู้ใหญ่ประมาณ พันห้าร้อยหรือเปล่านะ แต่ว่าเด็กราคาเท่าไหร่นะจำไม่ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือ บรรยากาศโดยรอบที่yunishigawa ออนเซ็นนะคะ
นี่จะเป็นออนเซ็นแช่เท้าฟรีทุกคน น่าจะน้ำอุ่นนะเนี่ย เดี๋ยวเขาแช่กันอยู่ มาดูเขากวาง ขนหมีของแท้เลยอ่ะ เนี่ยขนหมี แล้วก็ตัวพังพร